อันน่ะหอนไม้อยู่หั่น พอสลอดอยู่พู พอต่อ เป็นโบกเลยมันอยู่นี่นะ โบกหมู อืม
อยู่ในสวนโกยหั่นก็บ่อนหนึงเขาเอานะอยู่ในตารางเพลงหั่นก็ต้นหนึงเขาเอา
แข็ง
บืนนี่พ่อเขาก็บังนะมือเนาะ
ข้าวถูอ่อนแต่เป็นข้าวเย็นอ่อน เอากราบทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวหวัน Channel คือเก้าทุกคน พบพอเดี๋ยวอยู่ป่าทุกคนเลย หลังจากที่ปั้นข้าวปั้นน้ำในผ่านไปแล้วแล้วก็พาเดียวออกมาป่าได้มื้อนี้นะ ออกมากันสี่คนทุกคนนะ มีนายพรานเพิ่นยางไปก่อนแล้วก็ ผ่านไม้แล้วก็ ผ่านถ้ำ ในโฮมงานกันครั้งแรกได้สำหรับผ่านไม้กับผ่านถ้ำเลย
ไปดีสบายดี
ครั้งแรกได้โฮมงานกันเนาะ
อืมครั้งแรกครั้งแรกเท่านี้
ไป เฮาก็ กำลังยางลงภูทุกคนตอนนี้ก็ดิ ไป อ่ะนายพรานเพิ่นสิพาไปเบิ่งกกมาให้ ในชาวบ้านหินชาวบ้านเพิ่นว่าว่ามีกกมาให้มันเป็นล่ะสิไปเบิ่งนะแต่ยังบ่ทัน อ่ะนะมีแต่ชาวบ้านเพิ่นบอกคร่าวๆเฮ้ยนายพรานเพิ่นจุดนั้นจุดนั้นแล้วก็พาเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจังมันสิย่างหรือบ่ ย่านแต่มันโหยเลยนะ เดี๋ยวเฮาก็ติดตามรับชมไปนำเดียวทุกคนมานบ่มานกันดิปะ แล้วเลิกกันแนวมื้อนี้ ลงภูวันนี้ทุกคน ใครในตะลงบ่ได้หึ้น ลง ลงแล้วก็วิทย์ ไปตามดินเพ่งมันนี่ คันหึ้นเสียป้อต้อง ออกเคิงเต็มกระเป๋าเลย บ่ไหวดอก หมาเห่าทุกคนลงมาหมาเห่าไปเลย ที่แรกนะพานว่ามันเห่าหมูตัวยางลงมาตั้งบิดแต่ว่ามันบ่ได้ไปเห่าอยู่แถวนี้ จักสิแม่นเห่าบ่หรืออยู่โห้ยนี่บ่ เสร็จแล้ว อย่าแล้วเฮาก็ดิ
ถ้าเขาไปชักเขามั่ว
เฮาขวางไปซื้อบ่
เนี่ย เขาอย่างไรเขาไม่บอก จะว่าดีใจแล้วเขาป้าวะ
บ่าวหวันเคยมานอนเทื่อนึงได้อยู่นี่นี่น่าสิแม่นของบ่าวหวันมั้ง นี่เคยปุมาปุ ไปนอนกับนายพรานอยู่นี่แหละ มารอบนั้นเนี่ยถือว่าตั้งแต่ ปีได้ปีสองปีแล้วมานอนอยู่นี่นะ ฮะยังมาเห่าอยู่นะอยู่ภู นะเห่าไปเลยเห่ากบเห่าเขตบ่
ไปทางไปนะ
โอ้ลงผู้ โอ้เนาะ
เอางูนั่นเลย
เห่างูสิงบ่
นี่ก็เข้าประเทศเลย เข้าประเทศค่ะ
มาฮอดกลุ่มให้แล้วทุกคน เงียบทุกคนเลย หรือว่ามันยังอันนั้นบ่มันยังบ่ทัน คำบ่เลยบ่ถ้าฟังมันก่อน มันยังแต่เว้นอยู่บ่ มิดสมอยอยู่ เนาะ กลุ่มให้อยู่นี่ เดี๋ยวถ้าฟังเบิ่งจังน้อยว่ามันสิมีกระเหาะอิหยังเฮาเฮาหรือบ่ ทางผ่านไม้กับในผ่านพาเพิ่น หาบอนยิงอยู่ สิเลย นกปลาลิ่ว ผ่านไม้เพิ่นยิง มาก็มานํทุกคนยันน้องมากินเนี่ยกับพะนั้น อะไรยิงนกเลิงบินเฮาเมื่อกี้นี่ สินั่งท่าอยู่นี่นั่งท่าเก็บ ตกแล้ว ข้างนี้ โอ้ยทุกคน
ข้างข้าง
นกเลิงนกเลิง
นกนก นกกระโดก เหี่ยว
นกกระโตงเนาะ
สั่นเบิด จับเด้อมันถึงปีกมันคือ
อ๋อที่คนไอ้ดอกอีกมาที่
ข้างข้าง แพ็ค ยุงลายทุกคน นกมันบ่เฮาลายนะเสียงมิดสมอยอยู่ ไม่น้อยนะ ไม่ปัด อ้าวทุกคนเดี๋ยวจุมเฮาสิเอาเคิงไป เอาไปไว้อยู่บ่อนที่จุมเฮาสิแคมป์อยู่ตอนหน้าทุกคนนะ กะเมื่อวานกะ น่าสิได้ไปหาเลาะหาลั่นแรงทุกคนกะสิเฮอผ่าน ผ้าเพิ่นกับผ่านไม้มายิง กงมาให้นี่ อ่าโซนผ่านถ้ำแล้วจักไปทางเลยบ่เห็นเลย กระเป๋าเคิงก็ยังไปหั่น เดี๋ยวสิไปลงไปหาท่าอยู่พุ่นแหละบ่อน อยู่โห้ยพุ่นแหละพักอยู่โห้ยทุกคนพักคือนำ พักอยู่หั่นบ่แปลนนี่มีคนพักแล้วอยู่แถวนี้ แม่นอหลีเนาะ จุดเขาเคยพักนี่
ตาย เขามานอนนี่ก็เลย นี่คือ
อ่ะวันนี้จุมเฮามาฮอดบ่อนพักทุกคน
ติดตะโก้
จุมเฮาสิพักอยู่นี่
มาซิ
นะมีโห้ยทุกคนเลยแ
เออยี่ห้อเดียวกัน
ยอเดียวกัน
คมโห้ยนี่เลยน้ำใส่น้ำกินกะอยู่โห้ยนี่เลยสบาย
เออ เออ
กะสิหาบ่อนผู้อู้ผู้เปก่อนมานี่
อืม
จักสิผู้บ่แนวเลยนะ น่าสิเป็นบ่อนเขาเคยพักแต่เก่ามันเป็นแปลนบ่อนมัน น่าสิผู้เปอยู่ใช่ละ
เก้า เก้าชุดนี้ตัวนี้มันชุด
หาทางบ่อนผู้เปแถวนี้แหละ
หลายชุดนี้เลย
นี่
ตัวที่จะทำให้
หาผู้เปบ่อนผู้เปนอน
อันนี้มันใช่ แล้วก็ตัวกลางนี่ แล้วนี้ นี่ครับไม่ใช่ของชาติเขา
ทางวะคนมัน หกแล้วนะมีแต่น้ำขี้หนูทั้งหมด
ข้างทางน้ำ
สิผู้เปใช่ตัวนี้
เกาะอัน หูคือ
เสื้อต้นนะ
น้ำ
ตัวหนึ่งก็ไปเสื้อต้นนะ ผ่านไม้กำลังทางคุณก็ได้สองปี อ้าว หลังจากที่อัน ผู้เปผู้เรือแล้วก็ไว้เครื่องไว้คอแล้วก็สิออกไปหาร้านแรงก่อนทุกคนเลย ไปก็ ไปดาวๆซื้อทุกคนเลยหมูจัก บ่เคยมาเด้แถวนี้เนาะ เมื่อวันยังบ่เคยมาจากเธอ มาหา รัดแถว หาอันนั้นแถวนี้นะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็อันนี้ผ่านเพิ่นบ่ทางดาวๆคือว่าไป เลาะตามตุยเก้าเขานี่วะเดี๋ยวก็เลาะไปนี่แหละ พอหมูมาดูดแถวนี้นะ มีแต่ห้อยหมูดูดแถวนี้ก็ โอ้ มันหมุนอยู่ แต่ว่าเก้าเลยทุกคนเลย นะห้อยมันนะ นี่ ปลายซี่ ปลายซี่ห้อยมันนี่ หมูลายตูจักนี่ อืมตัว เอาเนาะ มาลงมานี่ เย็บกระจะกระเจิงออกมา เอาเบิ่งดูนะทุกคน ขี้ตมมันมาถูชนี่นะนะ ว้ามันขึ้นมาแต่แมบน้ำอยู่โห้ยนี่แหละ เนาะ เนาะ ขี้ตมนะนะ มันถูเชื่อไหมนี่นะตุ้ยอยู่นี่นะ ปอโบกมันนะนะ โบกมันอยู่นี่ โบกมันแมบอยู่นี่คน อืมตัว เนาะ ปอตัว เป็นโบกเลยมันอยู่นี่นะ โบกหมู อืม หมอแม่โบกอยู่นี่ ห้อยบักใหญ่นะเนาะ ดูห้อยตีนมันนะ อยู่หันอีบอลมันแมบนะอยู่หันอีก็มีเนาะ อืม เนาะ แมบน้ำนี้ซ้ำห้อยควายเป็นลึกเลย ซ้ำบนควายแมบ ทางมันหึนนะเนาะ อ๋อต่อ อ๋อ อ๋อสอมมันหึนนะหางเหวเสียเด้ ถุยขี้ดินขี้ตมถุยใช่ไหมมันนี่นะ หึนนี่ โอ้ตัว เป็นซ้อมคักเลย เพราะมันเปลี่ยนเท่านั้นแหละ นี่แล้วก็ลงไปพู เงียบเด้ทุกคนเลย เงียบแห้งอะไรมิดสมอยอยู่ ยังมีแต่เสียงลมอู้ เสียงเนื้อบ่มีเลย เสียงนกเสียงผลึกบ่มี ขำแล้วทุกคน พอก็เหาะตัวเดียวก็บ่ได้ยิงซ้ำโอ้เสียดายเด้ มานั่งอยู่ อันน่ะหอนไม้อยู่หั่น พอสลวดอยู่พู ไปเต็มลัดกับบ่ทัน จักไปทางเด้อ โอ้ เดี๋ยวสิ หาทางเลาะมือแคมป์ก่อน ยันมันมืดยันมือบ่ได้เพราะว่าบ่รู้จัก ทางบ่จื้อทาง มันบ่เป็นทางนะว่าแล้วก็มันเป็น ทางแต่ทางเก่าแล้วมันโป่งมันหกทุกคนเนาะ แทบสิเบิ่งบ่ออกว่าเป็นทาง หกปะนะ สิหาทางเลาะไปลงไปทางพุ่นเลย ยันมืดนะให้กระเตกหาทางมือบ่ได้เด้อ ลึก
เออ ถือว่าข้อยคาดหมายผิดพลาดแล้วซะเนาะ
ฮะ
สงสัยข้อยย่างหนีเนื้อใหญ่แล้วซะ ข้อยคิดว่าเจ้าอะไรเทิงหั่นน่ะ
อยู่ซ้าย
เทิงกันนะ เขาก็ลุกมาแล้วแหล้วผิวเสียบอดๆเขาก็ลงมาแล้ว
คอยเดี๋ยวแล้วนั่นน่ะ
จะบ่เออจะอ้อมให้บ่
อ่า เสียงคิวเลยอ่ะ
เออคิดว่าคิดว่าเป็น
คอยอะไร
เออไวถึงห้องพวกพี่เลย
โอ้บ่พอ เห็นกระเหาะตัวเดียวก็บ่ได้ยิงครับ
โอ้เห็นยางควบควบมาเนาะ แต่เจ้าบ่เขา
คอยหุ่นผมหุ่นแล้วก็กลับลงมาอีกฮะน่ะ
อืม พี่
เอาในพานยังบ่มา
อ้อมพี่อ้อมกลับขึ้นมาขึ้นที่นี่ต่ออีกบ่เห็น บ่พอหยังเลยบ่
อืม พอกับฮอดตัวเดียวบ่ได้ยิง
บ่พอหยังเขานะ
อืม
มื้ออื่นพุ่นละ หาเราต่อไก่เพื่อจะได้ ยามนี่โอกาสยากไป
เสียงก็ดังไป
ก็หอกก็แห่เขาย่างขวาบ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 เลย
บ่ต้องห้าว
ยามนี่ไม่ต้องเว่ามีแต่ใส่ต่อยามนี่นะ
เออ
เดี๋ยวลูกต่อจังได้นะ
อ๋อ
ผ่าน ไม้ผ่านภาคก็มากับ มิจิลีคือกันทุกคนเอ้ยของท่าสองผ่านมันก็ดิ ผ่านไม้ก็มาผ่านผ้ามาก่อนผ่านผ้าลงไป
อ๋อ
หาฟันป่าอยู่ห้วยนี่เป็นในเลิกผ่านไม้ก็อย่าว่าลงป่าเด้อ
โอ้บ่ได้ลงป่าบ่มีหยัง
<laughs> บ่มีหยัง
มันบ่มีไปซัง
มีแนวกินเนาะ
เห็นกระหอกตัวเดียวบ่ทันยิงนะ
อ่า คือกันเลย
อ้าโธ่ สวยม้อย
ได้
ปลามันทึบทึบแล้วก็มันค่ำโพดเข้าไปนะ
เออ
มันบ่เห็นหยังแล้วบัดนี้
ได้แต่นกน้อยสองตัวมานางกกมาฮอดกกมาให้ตั้งบิดพู
แต่ตอนมาหอทำอิฐเนาะ
เออ
โอ้ยรู้จักก็เล่นอิหยังนกน้อยๆก็ส่ำโปมือก็ยิงหำบ่เป็นหยัง
แม่นอะไรได้
บ่มีแนวกินนะนี่
คนเอ้ย
นี่เอาหมดนะไม่ต้องเลือกเลย เลือก
ได้นกน้อยสองตัว
เลือกอย่างก็โดด
ไปทุกคน ลงไปหาแนวอยู่แนวกินแรงก่อน ก็เฮอผ่านทำเพิ่นเฮ็ด โคนกเฮ็ดกินนกนั้นทาแต่ส่วนบ่าวหวันกับผ่านไม้ สิพาเดี๋ยวลงไปตัดเอาไม้พร้อมแล้วก็ไป เลาะการเบิ่งป่าแล้วก็ กับปูปูหินปูค่าย ว่ามันสิมีหรือบ่ทุกคน ผ่านผ้ากับผ่านทำอยู่แคมป์ท่า จักสิมีหรือบ่แล้วเพราะว่า เห็นห้อยเขาไม่ไหม้อยู่เขาหาก้านก็ยากเขาหาก้านหาก้านป่าบ่รู้เขาก้านเขต ลงไปเบิ่งได้ละได้เลยก็มีบ่มีก็ ลงมาได้จักพักหนึ่งแล้วคนเท้าหาทางน้ำก็ สงสัยสิบ่ได้กินอยู่มื้อนี้นะ เห็นพอได้กระปูน้อยสามโตลงมานี่กับปลาน้อยตัวหนึ่ง เลาะถ้าเบิ่งเลาะมันไปสุดนี่แหละ ลุเพิ่นเลยนี่ลูกเขตบ่
จ๊ะ
ผู้สลาน
ลูก เครียดหรือกบ ชีวิตอะไรนะ
บ่มีป่าเนาะ
อ่ามันเขาทำเขาหู้ดิ
ก็น้ำบ่อแห้งนะแต่ออกมาอยู่เจอขี้หินนี่นะ แล้วก็จอกออกมาทุกคนน้ำบ่อเนาะ อืมเต้า แต่ออกมาแต่หูเลิก ไหลลงมาห้วยนี่ อืม อ่า
เอ้ย
อืมปลาดุก
ถึงอันนั้นก่อน
ลูกน้อย ถือไม้ก่อน
เออ
ไปเชื่อแล้วก็ปูสามตัว
กระปูจัง
สี่ตัว นี่พี่ ปูกับตัวน้อยน้อยทุกคนเลยมันคือกระปูอยู่ไหบะวันเลยนะปูหิน ปลากับไปช้ำปะ เอางั้น ไปเย็นปะ ไปจ้อย
บ่ไปหรอกถึกแล้ว
อยู่ปะ เฮ้ยห่างมันนะ
หัวมันไปใส่
ไปเย็นน้อย
หัวมันไปใส่ละ
<laughs> ได้แต่ห่างจาก
บ่นะฟัน
บ่นะนะนะ นะ
ฟันเชิงหัวมันเด้
ได้โหนพี่นะเดมาพี่นะโซนบะตองน้ำมงงาไม้เนี่ยนะ
นี่บ่เออ
เออนั่นแหละโหน อืม
จุ้ง
ร้อยนี่ ปูเขาก็ได้หลายแล้วได้นะ
อืม
เหมือนพ่อกินแล้วจ้างนี่หลาย
ลายโอ้ยตัวเลยโอเคป่ะ
อืม
สมาธิขอโทษขอโทษ
หาตัดเอาไม้กระบ้างก่อนตัดไม้กระบ้างไว้ เฮ็ดจอกกระฟอกกาแฟ ต้มน้ำกินกระฟอกกาแฟ เอาไว้ลามปูลามปลาพร้อมแต่โซนสีลามเข้ามืออื่นสิน่าสิได้มาตัดเอาไม้ได้ ตัดเอาลำน้อยๆแล้ว ได้ไหมได้นะก็มาเคยฮอดแคมป์ทุกคน ขึ้นมาฮอดที่พักละอย่าหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้มานี่ โอ้ ปลาก็บ่ได้พอได้กระปูหลายโตเติบกระปูพอได้กินอยู่ กินไปนี่แหละมามื้อแรก มามื้อแรกกินไปนี่แหละทุกคนนะ
ได้ก็ลงตัวเองแต่ว่าคนดังใช่
กิน
อันนี้เรื่องเลยครับทำ
ต้มกระปูลามกระปูจี้กระปูนี่แหละกิน
อย่าเว้าก็ยากมันหมดว่านะ แม่งก็จะตินเอาโถ ไหนเฮ้ย
พอได้กระปูหมอแกงอ้อมนกนี่ เง่งเถอะเด้หมอกันความลงนี่สิแล้วชาติโลด คือสิสุกแล้วทุกคนนะเดี๋ยวสิปรุงไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำมันสิแห้งหมดเลย บ่มีน้ำสดเลย ปลาไว้
พานมาเตะ
<laughs> เตะซะแห้งเลย
ตีเตะตีแต่ว่าง่างแล้วไม่ได้กินน้ำ
มีบอนไหว ปรับ ปรับแต่แท้ทางยางไปยางมาอยู่นี่ดิ อ้าวปงหม้อนะแล้วก็ ทาผ่านผ้ามาก่อนทุกคนเลย ผ่านผ้าเพิ่น ได้ยินเสียงหมูคบกันเมื่อกี้เสียงกวากอยู่เทิงนี่ผ่านผ้าเพิ่นแล่นไป ยังมิดสมอยอยู่ท่าผ่านผ้ามาเพิ่นเลยจังหา ลามปูลามปลากินข้าว ทาจังน้อยทุกคน รอฟังเสียงอยู่ซุมเฮาก็รอลุ้นอยู่
ปีนี้เลยจะมีทื่อคือว่าหุ่นไปเดี๋ยวหันบ่ได้ยินไปเลย
ผ่านกลับมาแล้วไปลาดหมูก็เป็นนั่นเลยว่าบ่ได้ยินเสียงเพิ่นเลยเหรอ
อย่าบอกได้ว่าอยู่โมโมเห็นเนาะ
หมอไปแล้วไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็
นี่เจท่านี้เลยค่ะ
ย่านย่านทั้งพี่เดี๋ยวนี้
อืม
ฟังยาก
ผมมันมาหุ่มกิน
เฮากันเนาะ
<laughs> หุ่มอย่างขี้ปะ ว้าเนาะหุ่มอย่างขี้คน
ขึ้นไปก็บ่ได้อันบ่ได้ยินเสียงมาเลยทุกคนเลย
ยากกันขี้
ไอ้ไม้เพิ่น
มิดเลยนะ
ผ่านไม้ลามกระปูลาม
น่าสงสัยเด้อ
เสื้อน้ำเดียวหมดเลยบ่ปลา
นี่ดูดิ
ไหลไปเย็นกัน
อืมปะเอียนใส่กระปูบ่เบิดนะ
เออ
ปูยังหน่อยนึงบ่เบิด
จี้กินก็ได้
ยากกันเด้ อยู่
สิเฮ็ดถ้วยก่อนทุกคนเลยเอาไม้นี่ได้เฮ็ดถ้วยกันนะบ่มีถ้วย โบ่งจะมีอยู่โบ่งนะ
สองถ้วยพาเครื่องเลยนะ
ฮะ
พาเครื่องเลยให้สองถ้วย พาโพงเลยนะ
แม่นมันนั้นผู้บ่วะ
บ่มันยาวไปบ่เปิดเมื่อเนาะได้อยู่
พาพาไป
ก็คือเนาะ
พาเครื่องเลยสองถ้วย ถ้วยออกต่างหากถ้วยลามต่างหาก
แตงแรงอยู่
เนื้อแรงมันยาว
ดื้อจือดิเอาปืนลมมาบ่ได้ยินดอก
โอ้โต
นั่นเอาเอาลงมาวะ
อันนี้ก็สุกนะเดี๋ยวสิโป่งก้อนบะนี่
โอ้มาเทพร้อมกันเลย
ลามกระปูลามปลา ปนกันอุลูด
เอามาเอาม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 า
มา มาเทพร้อมกันรถนี่
อ่ะ
เอาละ <laughs> ขามาจะจะโดนมาจะจะมาขาฟื้นนะแล้วดีเหมือนผักอันนี้
คอยได้ ฮ้อนแห้งได้ ค่อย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 
โอ้เห็นละตอนหนึ่งโอ้ไต่มาสิซ้ำ
ไตมันซ้ำบ่
พอล้นแล้วล้นแล้วพอก่อนพอก่อนพอก่อน เสียดายได้ไต่มันได้นี่นะ
เอาเลย
อันนี้ได้แต่น้ำมันนะ
อืมเราดูขี้ดินแล้วที่มือมาใช่ไหมนั่นแหละ เอาตรงนี้อะ หาเย็บเพลง
มันอยู่ในอันนี้
ก็จะมาโดนมามันแล้วก็ขาฟื้นหมดซะ
ส่วนน้ำมันหมดก่อน
<laughs> โดนมา <laughs> ก็จะมาโดนฟื้นนะพอขามาพอสันเว้ากับหลังนี่ ก็ย่านมาโดนมาได้ ผัดขาฟื้นหมดซะ
ยอด
<laughs> มามีหมดคนเฮานะ <laughs> ลืมไปแล้ว
เขาก็เอามาบ่
มามาทุกคนบัดนี้ กินข้าวกินข้าวแรง กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กินซัมมีนี่แหละมื้อนี้มื้อแรก มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ อืม หอมเลยหอมไหมกระบ้าง อันนี้ลามนกนี่
ยามนี้มันก็เป็นกินประตูเนี่ยเนาะ
อืมมันเป็นคิ้ว
เป็นนั่นเลย
หืม
มันเป็นคิ้วปั๊ม
ต้องลองมันก็ ตำเจียวเนาะยายกินได้แม่นตำเจียวนะ <laughs>
เอาไอ้ ตากน้ำให้มันแห้งเราตอนลง
อืม ตั้งก่อน
กินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกินเขาว่ามันเด้ มีเพลิกอะ พอประทังชีวิตไปได้แล้วกินเฮาไปเลย เอาเซล
อืม
โตจักช่วงโตจักชาม
อืม
อืมอืม
จาก
เอาแล้วแล้ว
อยู่เด้อไห้หั่นนะ
อืม
อยู่เด้อสวนโกยหั่นก็บ่อนหนึงเขาเอานะอยู่เด้อตารางเพลงหั่นก็ต้นหนึงเขาเอา
มาจงห้องซื้อ หาจะกินกันเนี่ยเขาเอาไป
ควา
ปลาตัวสุดยอด
เพื่อพี่น้องเขายึดนักจาน
อืม อืม
ตัวละห้าสิบห้าสิบ
เอียนนะตัวตูนนะ
ตั้งหาขายนะ
อืม
เขาจะกินนะไม่ได้ขายนะ
ดับ ดับย้อนขาย
ได้กินนี่ก็พอแห้งละ
คันหา คันหาอยู่หากินมันบ่ดับเลย ดับมันหาขาย
เขาขูดเฮาฮอดตารางเทียงไห้พุ่นแหละเขาขูดเอานะ
อืม
ตูนนะ ไปเห็นอยู่หั่นผู้เจ้าน่ะมีเฮ็ดเอานะ เขาเอาสิตาอันผู้อยู่เด้อหน้าอันเลี้ยงควายนั่นแหละเอานะ
อืม
อืม
เจ้าผมบ่อยากได้เนาะ
อืม แล้วก็คุยนึงก็อยู่ด้วยพวกกินมีน้อยฮั่นแต่การเฮ็ดมะนาวเห็นบักไงนะคุยนะ
อืม
หลายคุยที่ใด หูมันนะ มันควัดมันจะคือเลิกคุยแล้วมันคุยไง
อืม มื้ออื่นนี่
เขาไหม้บ่นะ แข็ง
มื้อนี้พ่อเขาก็บังมือเนาะ
ข้าวถูอ่อนแต่เป็นข้าวเย็นอ่อน
อืม ต้ม ลามปลาเนี่ยคักแบบนึงเลยเนาะ
อืม มันเลือกกระปู ลามนะมันต่างบ่ กระปูอ่อนบ่ ปูน้อย
นี่คือข้าวมาบัดมันยังไม่ลื่น คือว่าอ่อนมันเขานึ่งกันดิ ของเธอนะ
ปุ่นมาอีกยังมีอยู่เนี่ย พามเนาะ เบิ่ง ออกยากเลยตอนนี้
อืม
อืม แห่งนัวคักโอ้
มันข้าวกับปูมันหมออ่อน
อืม ถวยความนั่นเหรอ
กระปูยังกับกระปูอยู่หลุมนะ
อืม อืม
น้ำ แล้วอ่ะ
ต้มกระปูแซ่บเนาะ
อืม บัดกนินออกเลย
หรือว่าโค้งพุ่น
อ่ะสุมเฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคน
โค้งไปเฮือนทางพุ่น
สิได้นั่งพักผ่อนจักนิดจักหน่อย
โค้งไปบนตกไปพุ่น
แอ่นกันว่าสิไปหาการต่อทุกคน แต่ ฟังเบิ่งนี่แหละจักสิได้ไปหรือบ่ กะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชม